เศรษฐกิจที่ที่ที่เกิดขึ้นนะครับ ทุกอย่างในช่วงที่ดีขึ้น เราก็เลยตัดสินใจว่าเราทำการ phasing ให้ตรงกับความต้องการมากขึ้น วันนี้ก็เลยมาทำกลุ่มคน หกสิบ คน เข้าใจว่านะครับจำนวนคนจะมีไม่เยอะนักนะครับ น่าจะมีประมาณ สาม ล้านกว่าคน แล้วก็ไม่เกิน สี่ ล้านคนนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็นกลุ่มที่เราจะรีบทำได้ทันทีนะครับ สำหรับกลุ่มคนที่เหลือนะครับ เราก็มองไว้ว่าเราอาจจะมีการ phasing หรือไม่ก็ได้ แต่ที่สำคัญที่สุดเราจะดูความพร้อมของระบบนะครับ ก็น่าจะเป็นประมาณปีหน้า
บางคนเป็นผู้สูงอายุเหมือนกันแต่ไม่มีสมาร์ทโฟนเลยยังไม่ได้ลงทะเบียนนะคะสำหรับแอปทางรัฐ เรื่องนี้คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยคลังบอกค่ะว่ารัฐบาลเตรียมเปิดให้ลงทะเบียนเร็วๆนี้นะคะสำหรับกลุ่มอื่นที่ลงทะเบียนกันไปแล้ว ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างทดสอบระบบเรื่องของการใช้จ่ายเงินดิจิทัล เพื่อให้เกิดความมั่นคงและปลอดภัย ซึ่งน่าจะเริ่มใช้งานได้ในช่วงต้นปีหน้านะคะฟังเพิ่มเติมจากคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยคลังค่ะ
กลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มที่เราก็ดูในเรื่องของความเปราะบางด้วยเช่นเดียวกัน ไม่ใช่ว่าผู้สูงอายุทุกคนจะได้นะครับ แต่ต้องเป็นผู้สูงอายุที่มีการลงทะเบียนผ่านระบบทางรัฐในช่วงของการทำโครงการ Digital Wallet ที่ผ่านมานะครับ แล้วก็มีการตรวจสอบสิทธิ์ มีการ เค วาย ซี ครบถ้วน สอง ก็คือต้องไม่เป็นกลุ่มที่ได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทในเฟสแรกไปแล้วนะครับ โอนเงินสดเหมือนเดิมครับ
ท่านต้องรอให้ลงทะเบียนกลุ่ม non สมาร์ทโฟนให้เสร็จก่อนไหมคะ
ยังครับตรงนี้นี่ก็เป็นสิ่งที่เราจะไปดำเนินการต่อเนื่องนะครับ เราก็จะดำเนินการลงทะเบียนในกลุ่มของ non smartphone เร็วๆนี้ครับ เชื่อว่าใช้เวลาไม่นานนะครับ หลังจากนั้นถ้ามี ยอดครบถ้วนแล้วเราจะมาดูอีกทีว่าเราจะดำเนินการอย่างไร อาจจะเป็นกลุ่มที่ต้องไปลงในเฟสถัดไป นะครับ ถ้าใช้เวลาในการลงทะเบียนเนิ่นช้า
ส่วนมาตรการแก้หนี้ครัวเรือนค่ะ เมื่อวานนี้บอร์ดกระตุ้นเศรษฐกิจก็เห็นชอบในหลักการนะคะ ซึ่งกระทรวงการคลังก็จะร่วมมือกับธนาคารของรัฐธนาคารพาณิชย์ แก้ปัญหาหนี้ระยะสั้นใครก็ตามเป็นหนี้นะคะที่คงค้างจ่ายนะคะไม่เกิน หนึ่ง ปี ไม่ว่าจะหนี้บ้านหนี้รถหนี้บัตรเครดิต วงเงินหนี้เนี่ยหนึ่งล้านสองแสนถึงหนึ่งล้านสามแสนล้านบาทนะคะ ล้านล้านบาทขออภัย ก็จะมีการเจรจาปรับโครงสร้างหนี้งดคิดดอกเบี้ย สาม ปี ชาวบ้านก็จะได้มีเงินไว้บริโภคใช้จ่ายลงทุนประกอบอาชีพ แล้วถ้าใครมีวินัยดีนะคะชำระดีในช่วง ห้า ปี ก็จะยกเว้นดอกเบี้ยที่ค้างอยู่ให้ทั้งหมด ซึ่งกระทรวงการคลังและแบงก์ชาติเตรียมจะสรุปอีกครั้งในเร็ววันนี้ค่ะ
ก็จริงๆต้องบอกว่าอย่างนี้ครับคุณนุ่นและท่านผู้ชมครับตวัดบอกว่าไอ้มาตรการแจกเงินหมื่นหมื่นเนี่ยก็เป็นไปตามที่ทุกอย่างคาดการณ์กันไว้แล้วกันเนาะเฟสสองมาแล้วเดี๋ยวเฟสสามก็จะมาอดใจรออีกนิดนึงแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะวัดมองว่าเศรษฐกิจเนี่ยน่าจะค่อยๆดีขึ้นต่อจากนี้ไปไตรมาสสี่ไตรมาสหนึ่งปีหน้าแล้วก็ปีถัดไปเนาะไตรมาสถัดไปแต่ว่าสภาพคล่องดีขึ้นประชาชนใช้จ่ายมากขึ้นต้องบอกว่ามาตรการแจกเงินเนี่ยน่าจะช่วยเพิ่ม
ค่ะ
จี ดี พี ให้กับประเทศบ้านเราเนี่ยได้อยู่ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด ถึง ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ เลย อันนี้เป็นสิ่งที่ดีแหละ
ค่ะ
แต่ว่าสิ่งที่วัดมองว่ามันตรงจุดจริงๆเลยอ่ะว่าเป็นเรื่องของการเรื่องของการแก้หนี้ครัวเรือนมากกว่าครับคุณนุ่น จริงๆแล้วต้องบอกว่าเรื่องนี้อาจจะต้องไปหารือกับทาง บี โอ ที หรือว่าแบงก์ชาติอีกทีนึงเนาะว่าจะยังไงแบงก์ชาติได้ได้รับการช่วยเหลือยังไงบ้าง แล้วตัวธนาคารพาณิชย์ล่ะมีการปรับเงิน เอฟ ไอ ดี เอฟ จริงๆหรือเปล่าตรงเนี้ยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผู้ได้ประโยชน์จริงๆเลยครับคุณนุ่นมันคือตัว ผู้ที่มีหนี้อยู่แล้วกันใช้คำนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเศรษฐกิจเราคงดีขึ้นอย่างต่อเนื่องไปมาตรการอื่นๆคงตามมาแต่ว่าอยากจะฝากไว้ให้คิดนิดนึงครับว่าไอ้สิ่งที่รัฐบาลต้องคิดต่อเนี่ยพอเราช่วยเหลือเขาไปแล้วอะ
ค่ะ อา
และคนกลุ่มนี้มันดีขึ้นแล้วเนี่ยเขาจะทำยังไงนะไม่ให้กลับมาเป็นหนี้อีกผมว่าเรื่องนี้เป็นสิ่งที่รัฐบาลต้องคิดมากกว่าเพราะว่า
อา
ถ้ากลับมาเหมือนเดิมรัฐจะต้องอุ้มเขาอีกเหรอมีเงินจ่ายเขาไปอีกได้เรื่อยๆจริงๆหรือเปล่าผมว่าเรื่องนี้เป็นสิ่งที่ฝากไว้ให้คิดของทางฝั่งรัฐบาลดีกว่าครับแล้วก็ตัวตัวของตัวผู้บริโภคเองเหมือนกันว่าจะบริหารจัดการเงินของเขาเองยังไงมากกว่าครับคุณนุ่นครับ
ค่ะ แล้วก็ในส่วนของโครงการแจกเงินนะคะ หลายคนก็เหมือนกับว่ามันก็ผิดไปกับความตั้งใจนิดนึงในส่วนของการที่พอแจกผ่านดิจิทัลเนี่ยมันมีกลไกในการบังคับให้ตัวเงินมันกระจายไม่กระจุกอยู่เนี่ยนะคะแต่พอมันเป็นการแจกเงินสดเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่ได้ถูกนำไปใช้จ่าย
อืม ถูกครับ
อาจจะเป็นใช้หนี้แทนอย่างนี้เป็นต้นนะนะคะ
ใช้นี่ <laughs> ใช่